วันนี้มาดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ที่มาดูการแสดงนะครับ สนุกครับ มีพวกเดอะสตาร์มาเยอะแยะเลย
ชอบทุกอย่างเลยค่ะมีความสุขค่ะเพราะหายเครียดบ้างค่ะ ค่ะดีขึ้นเยอะค่ะก็ชอบน้ำใจคนไทยค่ะ
สนุกดีสนุกก็มานั่งฟังเพลงอะพี่จะให้มีบ่อยๆ
ชอบสนุกดีค่ะ
น่าจะมีสักสามวัน
สนุกค่ะลูกชายชอบก็ดีใจที่มีมาปลอบโยนให้พวกเราดีใจขึ้น
ก็สนุกดี
สนุกดีมากเลย
คลายเครียดได้มากเลยค่ะ
ดีครับผมหายเครียด
คลายเครียดสบายใจขึ้นเยอะ
ต้องขอบคุณมากครับชุดที่มาทำงานในวันนี้ครับครับ สนุกเยอะเลยครับลืมอะไรไปหมดเลย
โอ้ยสงสัยเราต้องมีโชว์สุดท้ายเขาซะหน่อยแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ มีมีเด็กคนหนึ่งมาขอขึ้นเวทีอยู่ข้างหลัง
เออแล้วบอกเฮ้ยไม่ได้
บอกพี่ครับผมขอขึ้นเวทีหน่อย
ผมบอกว่าหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วขึ้นไม่ได้
เด็กหน้าตาบ้านนอกบ้านนอกข้างหลังเนี่ยเหรอ
เด็กเหมือนเด็กดอยอ่ะ
เด็กดอย
เด็กบ้านนอก
เออ
ตายแล้ว
เอาล่ะแต่เราก็เห็นว่าเอ้ยเขาอยากขึ้นเราก็อยากให้เกียรติเขาขึ้นเพราะเขาเป็นขวัญใจมหาชน
อ๋อ
และวันนี้ ต่อให้งานเขาหนักแค่ไหนเขาก็ยินดีที่จะมาอยู่กับเราตรงนี้
ขอเสียงกรี๊ดนะให้กับ บีสุกฤษวิเศษแก้ว
อยู่อยู่ใจก็ตึกตักก็มาเธอแต่น่ารักอยู่อยู่อยู่ก็สักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่อยู่อยู่ก็มาได้คงไม่ไปไปง่ายง่ายสักสยามมาหน่อยได้ได้ได้ป่า ลวดลายร้อนแรงเธอแสงใครทุกคน ยิ้มเจอผู้ชนเข้าทันทีที่พบเจอ โยกที่ยายที่เล่นเอาเธอชิดสัน อุตส่าห์ระวังคือยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกินบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจทุกคนมาเอาเต้นแรงแค่ไหนพร้อมกัน เพราะใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอละเต้นจังหวะยังไง เป็นไงครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทานข้าวกันอิ่มสบายไหมครับ ถามว่าอิ่มไหมตอบหล่อจัง แม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆสวัสดีครับ ทานข้าวกันแล้วอิ่มเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้คนกรุงเทพเขาไม่ทักทายกันว่าสวัสดีครับแล้วนะครับเขาทักทายทักทายกันว่า น้ำท่วมไหม สบายดีไหมก็เชยนะครับต้องบอกว่าน้ำสูงไหม นะฮะแล้วบอกว่าไม่เจอกันตั้งนานนี้ไม่เอาแล้วนะครับ จระเข้มาบ้านหรือยัง นะฮะแต่ว่าน่ารักอะขอบคุณครับ น้ำมาว่าน่ากลัวแล้วนะครับสิ่งที่มากับน้ำนี่น่ากลัวกว่าใช่ไหมครับ โรคฉี่หนู ไม่ต้องกลัวครับบ้านผมเลี้ยงแมว งูแมมบ้า ไม่น่ากลัวใหญ่เลย เพราะที่ตัวผมมีอนาคอนดา อยากดู อยากดู อย่าคิดโอเมก้านะครับ แต่ว่าดึกแล้วมันหลับก่อน ไม่อยากปลุกเกรงใจมัน เอาอย่างนี้ถ้าผมขึ้นอีกเพลงหนึ่งสัญญาว่าจะโยกตาม กับเพลงนี้ Look Like Love อ้าว One Woo แดนเซอร์พิเศษ One two three เอ้า One เอ้า Yeah. One two เธอดึงดูใจของฉันให้มันอยากมองเต็มตาแค่เธอเพียงรูปหัวใจก็รูปลูกเธอตลอดเวลา ใจฉันร้อนทุกที่ที่เธอมองมาใครมีน้ำมาใครมีน้ำมาก็มาดับร้อนที่ใจยิ่งเจอกับเธอที่ไรยิ่งชอบยิ่งถูกใจจังอยากบอกวันไหลวันไหลวันไหลข้างหูเธอเลยร้อยครั้ง เธอดูดีคำพูดก็ดูน่าฟังมันทำให้ชอบมากขึ้นมากขึ้นถึงการสุดท้ายแล้วเธอ มา พอเธอนั้นเข้ามาเป็นอันต้องมองต้องมอง ยิ่งมองเป็นนานยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ พอชอบเป็นนานยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก ที่ยับที่ยับสุดยอดอยากบอกว่า love เลยละมัน love เลยลุกแล้วก็ไล่ก็เลยต้อง love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ ให้รู้ไปด้านนี้พร้อมกัน พอเธอได้เข้ามาเป็นอันต้องมองต้องมอง ยิ่งมองเป็นนานยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ พอชอบเป็นนานยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก ที่ยับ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 อยากบอกว่า ลุกแล้วก็ไล่กันเลยต้อง เริ่มต้นที่มาเป็นชอบและรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ ให้รู้ไป love love you baby
พี่สุกิจวิเศษแก้ว โอ้จูเนียร์เป็นแดนเซอร์กิตติมศักดิ์กันด้วยขอบคุณมากจูเนียร์ครับโอ้
ขอบคุณแดนเซอร์กิติภาษาด้วยขอบคุณครับ
ครับแดนเซอร์
รักบี้เสียง
โอ้
ครับ
มาแล้ว
คือจริงๆแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเรารู้มาว่าน้องบี้เนี่ยจริงๆเราต้องไปซ้อมเต้นแล้วก็มีคิวที่แน่นมากนะครับแต่วัน
ครับ
อ่า
นี้เขาบอกว่า
ครับ
บอกบอกบี้มาช่วยทุกคนนะมาให้รอยสร้างรอยยิ้มกับทุกคนได้ไหม
ครับ
ครับ
ทันทีผู้คำนั้นสุกิจวิเศษแก้วมาอยู่ตรงนี้เลยครับ
พี่ครับอยากให้ช่วยให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องผู้ประสบภัยอยู่ในขณะนี้นะครับผม
ครับ
ครับผมก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ประสบภัยทุกคนนะครับป้าป้าจ๋าแม่แม่จ๋าหนูเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
เย้
อย่าท้ออย่าถอยนะครับเพราะว่าตอนนี้คนไทยทุกคนเรารักกันและเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอมาขอบคุณครับ
โอ้
เอ๊ เสียงนุ่มๆน่ารักน่ารักเนี่ย
อ่าวัน
เราอยากได้เสียงแบบเป็ดๆล่ะ
เอาไม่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 เอา
ได้ ขอบคุณขอบคุณจริง
เอาละครับวันนี้เราต้องมีคนที่เราต้องขอบคุณหลายท่านเลยทีเดียว
ใช่
ฮะ
ขอบคุณทุกคนที่มีรอยยิ้มให้เราได้เห็นกัน
ในในฐานะที่ที่จัดงานมาเป็นขอเป็นตัวแทนพี่น้องศิลปินทุกคนนะครับเรา
ฮะ
ครับ
ครับผม
จะบอกว่างานนี้ทุกคนรวมใจกันมาจริงเขาไม่ได้ค่าจ้างใดๆ
อ่าฮะ
ครับผม
แต่เขาวันนี้เขาได้สิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นนั่นคือรอยยิ้มและก็ความสุขจากทุกคนขอบคุณที่ให้สิ่งมีค่านั้นกับพวกเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พวกคุณสู้กันต่อไปครับ
ผมต้องขอ ครับผมขอบคุณผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยนะครับคุณกนกพันธ์จุลเกษมนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยทุกคนน้องๆจิตอาสาพี่ๆจิตอาสาทุกคนคุณสุดยอดมากเลย
เย
พวกคุณใจมาก
้
คุณสุดยอดมากเลย
นี่แม่ครัวแม่ครัว
ขอเสียงปรบมือให้จิตอาสาทุกคนนะครับ
เย
สุดย้อดมากขอขอบคุณทุกศิลปินที่ขึ้นมาบนเวทีของเราในวันนี้
ครับผม
ใช่
ขอขอบคุณที่ทุกคนมีความสุขกับเรา
ครับผม
ครับ
นะครับผมเราคนไทยไม่ทิ้งกันโอกาสหน้าเราจะมาสร้างความสุขให้คุณใหม่
ครับ
เอาล่ะวันนี้ลาไปก่อนครับ
นี่นี่ แดนเซอร์ผมด้วยจากดีแดนทูบมาฟรี
เอ
ดีนะทุกมาเฟง
เลยนะน่ะ
อ
ครับ
นะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆจริง
ใจจริง
ครับ
เราดีใจมากที่ได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนขอบคุณที่ทำให้เรามีความสุขขนาดนี้คุณมอบความสุขให้เราครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับนอนหลับฝันดีทุกคน
สวัสดีครับ
สำเร็จลงด้วยดีครับสำหรับกิจกรรม Show Me Hay อาสาพายิ้ม ที่พวกเราตั้งใจจัดขึ้นเพื่อมอบรอยยิ้มคืนกลับสู่ผู้ประสบภัย ซึ่งงานนี้จะสำเร็จลงไม่ได้ หากไม่ได้แรงสนับสนุนจากจิตอาสาทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นโชว์ดีๆ อาหารและเครื่องดื่มต่างๆ ที่มาช่วยเหลือในงานนี้ ทางรายการต้องขอขอบคุณมากๆครับ และหวังว่าผู้ประสบภัยทุกท่านรวมถึงผู้ชมทางบ้านจะมีความสุขและเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างแข็งแรง เราขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ยามเธอรู้สึกอ้างว้าง เหมือนหัวใจล่องลอยหมดเรี่ยวแรงสับสนในทุกอย่างมืดมนและหลงทางไร้จุดหมาย ไม่มีใครสักคนที่เห็นใจไม่มีใครนำทางให้เธอได้ฉันขอเป็นคนนั้นข้างกายของเธอ เธอ มีฉันอยู่รู้ไหม แม้ไม่แกร่งเกินใครให้พึ่งพิง แต่มีใจมั่นคงให้พึ่งพา ถ้าเธอต้องการวันใดที่เธอมืดมนจะคอยเป็นคนชี้ทางวันใดเธออ้างว้างจะคอยกุมมืออยู่ข้างกายวันใดที่เจอคลื่นลมจะเป็นเรือน้อยพาเธอไปยังจุดหมายสุดไกลแค่ไหน อย่ากลัวอย่าได้หวั่นไหวฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ เธอ มีฉันอยู่รู้ไหม แม้ไม่แกร่งเกินใครให้พึ่งพิง แต่มีใจมั่นคงให้พึ่งพา ถ้าเธอต้องการวันใดที่เธอมืดมนจะคอยเป็นคนชี้ทางวันใดเธออ้างว้างจะคอยกุมมืออยู่ข้างกายวันใดที่เจอคลื่นลมจะเป็นเรือน้อยฝ่าสายลมพาเธอก้าวไป จงอย่ากลัวจงอย่ากลัวเส้นทางสุดแสนไกล ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ